ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคอลเลกชันเนี่ยได้ออกสู่ grey market เรียบร้อยนะครับ ไอที่เรากรี๊ดกรี๊ดชอบชอบไม่ชอบอะไรยังไงมาดูกันนะฮะว่าตอนนี้ราคา grey market ทั่วโลกนะครับของ Rolex รุ่นปีนี้นะฮะออกมาแล้วราคาเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มกันที่ตัวแรกนะฮะกับ Yellow Gold สี turquoise ของ Daytona ราคานี่พุ่งแบบสุดๆนะครับมาที่ 355%ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านจนถึง 5 ล้านเลยนะครับแต่ว่าออกช็อปอะเพียงล้านเดียวให้บอกว่าไปจอง Land Dweller ต้องได้ต้องได้นะฮะเปิดมาที่ราคาช็อปนะครับประมาณ 500,000กว่าบาท แต่ว่าขึ้นไปเนี่ยเกือบ 2 ล้านกว่าบาท แล้วลูกค้าอย่างผมจะได้ไหมเนาะหรือว่า John Mayer นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาไม่เยอะมาก แต่ว่าก็เยอะอยู่นะ ประมาณเนี่ย189%ก็เป็นไปตามคาดนะครับ OP เนี่ยแรงยังไงก็แรงอย่างนั้นนะฮะ นี่ตัวสี Pistachio นะฮะเราสาวชอบกันนะครับก็ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเกิดเป็นขนาดเล็กหน่อยนะเมื่อกี้ 41 ใช่ไหมอันนี้ 36 นะฮะก็แตกต่างกันนิดนึง บรรดา OP ทั้งหมดนะฮะ สีลาเวนเดอร์เนี่ยจะเป็นสีที่ไม่ค่อยฮอตที่สุดนะครับ คนที่ขึ้นน้อยน้อยเลยนะฮะ ก็คือ White Gold Daytona นั่นเองนะครับ อยู่ที่ 45%ไปถึง Yellow Gold นะครับ ของ Sky Dweller เนี่ย หน้าเขียวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 69%เท่านั้นแล้วก็ GMT White Gold นะครับ ตัว Spike เนี่ยก็อยู่ที่ 81%ใครคิดว่าราคาจะประมาณนี้อยู่แล้วยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันทีนะฮะ